สวัสดีครับผมเฮียคุณจะเล่น Minecraft Lucky Block กันเหมือนนะครับผมในวันนี้เราจะมาเปิด Lucky Block Doritos
Lucky Block Doritos กับแมคโดนัลล์แต่บอกไว้ก่อนนะว่าบอย
McDonald's
Lucky Block McDonald เนี่ย <laughs> โอ้ยนี่กูพันเอาเป็นว่า Lucky Block McDonald เนี่ยเขาอัปเดตของใหม่ไว้คือแบบเปลี่ยนกล่องใหม่ไปเลยอะคือปกติอะแมคโดนัลล์เอ้ย ไอ Doritos อะมันจะเป็นกล่องสีส้มใช่ไหมบอยแต่ตอนนี้ครับอัปเดตใหม่นะครับทุกคนเห็นไหมเป็นกล่องแบบหน้าตาแบบขนม Doritos ไปเลยดูดิคือแบบ Lucky Block สวยมากแบบของใหม่เยอะมาก
ตอนแรกมันก็เป็นสามเหลี่ยมของ Doritos ที่บอกว่ากูชอบแบบเก่ามากกว่าแบบเก่ามันนูนออกมา
หรออ๋อแบบกันใช่ใช่นูนแต่ผมว่าอันไหนก็สวยเหมือนกันนะสวยทุกอันแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับแมลงกันนั่นเองเป็นไงบอยแมลงแต่ว่ากูสงสัยอย่างหนึ่ง skin กูคือแมลงแล้ว skin มึงล่ะ
มันสูงเดโมกอก้อนไง
อสูรเดโมกอน อสูรเดโมกอนหน้าตายกันทุกคนนั่นแหละซึ่งก็หลังจากคลิปที่เราอัดสู้กับอะไรไปนะบอยคลิปที่แล้วอ่ะ มันว่าคลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่สู้กับ Data Pack ตัวนี้คือ Data Pack Sand อ่ะบอยจากเกม Undertale อ่ะก็คือว่ามันเป็นใน Minecraft สำหรับเขาเรียกว่าไงนะ
Windows 10
Minecraft Windows 10 เนี่ยผมลง Data Pack ไม่เป็นนะครับทุกคนซึ่งผมอาจจะต้องดูก่อนเนาะไว้ก่อนแล้วกันพร้อมแล้วลุยกันเลยอ้าวระเบิดซึ่งผมลืมบอกอย่างนึงคือที่ผมเปิดในโลกเลี่ยนเนี่ยเพราะว่าผมไปสร้างโลกแล้วไม่ไหวมันแหลกเกินอันนี้คือแร่อะไรอ่ะแบ็ค Doritos มีสีดำด้วยเหรอบอยดูดิเฮ้ยแร่กันบอยดูดิมันเป็นขนม Doritos เหรอบอยดูดิคุณได้ ฮะ บอย
ปั๊มคอยละมันปั๊มได้ปะล่ะ
แป๊บนึง มึงดูดีๆแล้วมันก็ drop แล้วก็ได้แหละ
มันกินได้ว่าไม่กินได้เว้ยลองกินดิ
มันว่ามันจะ craft ได้แป๊บนึงนะบอยฝากกูด้วยก่อนแป๊บนึงกูด้วยกูก่อนอ้าว craft ไปจริงด้วยใส่แล้วก็เอ้ยโอ้โหไม่ได้อยู่โอ้โหอยู่บอยได้ drop ขึ้นมาเฮ้ยแล้วรองเท้าดำไปมาจากไหนของกูไอ้บอยเอามา
ก็มึงโยนให้ศัตรูเองอะ
รองเท้าไปเอามาจากไหนสีเดียวของกูเลย
ฮะก็ drop ได้ก็มันกูเปิดมันก็
มึงก็ไป
drop เป้า
เอาดีๆมึง craft หรือเปล่าแอบ craft หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้เอ้ขา
เฮ้ยไอ้นี่ดิโอ้โหรถแล่นปั๊บบัวทุกคนดาบมีไหมอ้าวดาบไม่มี stick ก็ไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมค่อยขุดแล้วกันขอเปิดกันอ่ะแมคโดนัลล์ฮะอันนี้คือเครื่อง craft อ่ะผมต้องใช้เครื่องนี้
ไอ้กูเปิดร้านแม็กแล้วกินเปล่า
เฮ้ยร้านแมคโดนัลล์ถ้าจะไม่มีของดีอ้าว
จำมึงจำได้มั่วเปล่าไม่มีของเลยมั่วมึงอะ
กูจะ ก็เราเคยเปิดแมคโดนัลล์ไงนี่เพิ่งเริ่มไป2กล่องของอ้ายของก็โหดมากเลยโอ้ย
พอพูดถึงแม็กแล้วก็อยากกินว่ะ
อ้าวเคยกินได้เหรอกูไม่เคยกินอุ้ยบอยอันนี้ไม่เท่าถ้ารู้สึกว่าแมคโดนัลล์จะโหดกว่าหรือเปล่านะแล้วก็ craft ดาบเขาไปดูบอยจะอ้วก ได้ damage 750อ่ะแล้ว craft ได้แค่นี้แหละใส่แล้วก็ strength เชื่อวะกูอ่านถูกวะไหนขอยองตีหน่อยอ่ะเจ็บไหม อ่ะดาบถือแล้วเป็นไรอ่ะอุ้ยผิดลั่นมือลั่นมือลั่น อันนี้ lucky block ธรรมดา
ลอง ให้ของกูข้างหลังไม่ได้คืนนะเว้ย
ว้าย อ้าว <laughs> ไอ้นี่ดิเอาได้อะไรอ่ะอ๋อไข่อุ้ยผิดเอาแล้วเป็นอะไรเป็นไข่ไก่ อ่ะต่อไปอันนี้เสื้อเกราะโรลี่โตสเขาบอกว่าจะให้ WRN แล้วก็หายใจใต้น้ำอ๋อหายใจใต้น้ำแล้วก็ให้แค่นั้นแหละงงว้ายอะไรแล้วระเบิดมาจากไหนมันได้ TNT เหรอ
อืม
อ๋อซึ่งบอยไอ Dorito นี่มีของกินนะแต่ไม่รู้จะได้กันหรือเปล่ามันฝรั่งบอย Dorito ที่ทำจากหมากฝรั่งใช่ไหมหรือไม่ใช่ฮะ
Dorito มันทำมาจากไอ้นี่
มันฝรั่งอบกรอบไม่ใช่เหรอเฮ้ยผม
มันทำมาจาก
ทำจากอะไร
นั่นแหละฝรั่งนั่นแหละ
อะไร อ่ะไหนผมเอ้าบอยมันกินพริกไม่ได้อ่ะต้อง hunger ก่อนเหรอ give เอฟเฟกแล้วก็ Mrteekung hunger 255อ่ะลองกินดูสิอ้าวไม่หิวอ่ะหรือก่อไว้อาหารวะใช่เหรอใช่อ๋อบอยกินไม่ได้บอยถ้าเราใส่ไอ้กรอบ Dorito อะคือเราจะไม่หิวเว้ยมันจะให้หิวเราเต็มนั่นแหละ โอ้โหกรอบโคตรโหดอะให้ปั๊มอาหารเต็มแล้วกรอบก็โหยนะไม่ใช่กากว้าย chicken มันฆ่าได้แล้วบอยฮะหรือไม่ได้
ฮะ
มันฆ่าได้ไหมอะจำไม่ได้ ฮะ
ได้
นะไหนไหนได้มึงอะ อ้าวกูตายเนี่ยโอ้โหฆ่าไม่ได้ แล้วมันไล่ รอด้วย โอ้ยเสียงแหบ
ไอ้กรีดจังวะฮะกรีดเก่งจังวะมึงอะ
มา แล้วจะทำไมฮีโร่บุ๊กบุ๊กโอ้โหเขาบอกว่า lucky block นี้ กูอ่านไม่ออกทิ้งไปมึงเอ้ยหมวกกูหรือเปล่าไอ้เกตกล่องกูเมื่อกี้ไอ้บอยเอาดีๆของกูหรือเปล่า
ของกู
มึงแน่ใจนะอ่ะ กูว่าแล้วมันไปเอาหมวกจากไหนกล่องกูนี่แหมบอยนี่เดี๋ยวกูตบปากแตกเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เฮ้ยมึงก็พาเพื่อนไปด้วยดิเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนกูนั่นแฟนเรียกให้ดีๆก่อนอ้าวต้องแผ่นหินเหรออ่ะได้อะไรอ่ะได้เพชรทองไม่ได้ใช้แล้วมันจะไล่แรงหนาดิโอ้ยแล้วแม่งมันวิ่งเร็วเปล่าวะหรือไม่เร็วโอ้ยอ่ะต่อไปโอ้ยกูปีก็ได้อ่ะปีแล้วพอใจมึงยังแล้วจะตีมันไอ้เปิดที่
ไอ้ตุ๊ด
lucky block หรือระเบิดหายกูเหลือ36กับ37นะเหลือเยอะมากเลยมึงเหลือเท่าไหร่แล้วที่แน่มึงน้อยกว่ากูแน่นอนอ่ะกูแค่เนี้ยใช่ไหมโว้ย
25 34
ฮะ25 34เฮ้ยบอยเค้กดำเฮ้ยอยากลองกินดูอ่ะเผื่อทุกคนอยากรู้อ่ะมันต้องวางเหรอมันต้องวางอ่ะทุกคนผมไม่กล้าวางว่ะอ่ะเก็บไปก่อนแล้วกัน ซึ่งลืมบอกนะว่าไอ้พวกไอ้กล่องจากเที่ยวได้ของกินจาก
ไอ้
Dorito เนี่ยคือว่าเราต้องหิว hunger นะจะกินได้บอกไว้ก่อนนั่นแหละ
ไม่เชื่อเมื่อกี้กูก็กินได้โดยไม่ต้องหันเกิด
อ่ะ โอ้ยบางชิ้น เฮ้ยบอยมันมี Dorito ที่เป็นไอ้บอยมาดูนี่ก่อนเนี่ยบอยดูนี่ดิ NPC ไอ้บอยดูขอดูก่อนอ่ะบอยดูดิมันเป็นข้าวเกรียบอะเห็นไหมเราจะไปหาข้าวเกรียบที่ไหนอะข้าวเกรียบ
กูเห็นแล้ว
Dorito
กูไม่บอกกูมีอ่ะ
อันนี้กรอบอ่ะไหนลองใส่ดูสิเฮ้ยโหดกว่าเกงกรอบเอ้ยไอ้บอยก็โอ้โห อ๋อก็คือกรอบที่โต๊ะมันโหดแต่มันแตกได้ดาบมึง damage เท่าไหร่มึงตีกูเมื่อกี้ อันนี้
500 กว่าเอง
500 500เองเหรอไอ้ของกู500ใช้แท่งเหลืองไหมน่าจะเดียวกันฮะอ๋อของกูมันเป็นเนี่ยแท่งเหลืองใช่ปะแท่งเหลืองอ๋อเฟรนช์ฟราย
เออ มันคือเฟรนช์ฟราย
มันคือเฟรนช์ฟรายกูไปเรียกแท่งเหลืองกูเลยไปกลัวเปิด lucky block ไอ้นี่
บอกว่าพอมันจะได้ไฟ
อันนี้ธนูแต่ยิงไม่ออกหรือว่าต้องมีธนูอ่ะผมลองเสกดูก่อนนะ arrow อ่ะออกแล้ว อุ้ยโอ้โหน่าจะเป็นธนูธรรมดาทุกคนไม่น่ามีอะไรมาอันนี้เป็นตัวค้าไม่มีอะไร อันนี้ ก่อเหรออ๋อเกาะใส่แล้วก็ ถ้าเอ้ยเกาะผมแตกไปแล้วว่ะไอ้บอลมันตีแตกก็อีกเก็ตดิ อันนี้หมวกทองไม่น่าเอา มากูเหลือเยอะแน่ๆที่แน่ แฮมเบอร์เกอร์กับแม็กกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็ McDonalds อันไหนมันจะโหดอะไรกันวะหรือมันมีแค่เบอร์เกอร์ McDonalds วะเฮ้ยนี่ไงเบอร์เกอร์มันแตกไฟได้ไหมบอยเอาแตกไม่ได้ไล่กูมาทำไมเนี่ย
กูไม่บอกหรอก
อ่ะอันนี้เบอร์เกอร์นะในเบอร์เกอร์
ไม่บอกหรอกนะปล่อยให้งง
เอาไอ้นี่นี่เฮ้ยเกาะไอ้นั่น spicy อ่ะไอ้ Dorito spicy อันนี้มัน enchant ทุกคนมันน่าเอา enchant โอเค
มันคือชุดในสไลด์เวที
เหรอเฮ้ยอันนี้เค้กแล้วอ่ะวางได้แล้วก็กิน ฮะ กินแล้วไม่ได้ buff อะไรเลยแสดงว่าไอ้สีดำนี่ก็ไม่น่าได้ buff อะไรโอเคกูตะวันจากไอ้นี่แล้วล่ะอันนี้ก็เป็นแร่ที่บอยขุดตอนแรกได้แล้ววะไม่ได้อันนี้มันกินได้ทุกคนเบอร์เกอร์เบิร์ด ไม่ใช่เบิร์ดมันอ่านไม่รู้อ่านไม่ออกจำเขานี้ไม่ได้อ่ะค่อยกินเพราะมี2อันได้ดาบ damage สุดน่าจะ700นะผมว่านะว้ายโอ้โหลาวา
ดาบจะเป็น700แต่ว่ากูว่ามึงก็คงปรับเลยบอสสักประมาณแสน10 ล้านวะ
ไม่ถึงไม่ถึงอันนี้เบอร์เกอร์อะไรอ่ะปลาอ๋อเบอร์เกอร์ปลาก็คือได้ effect speed แล้วก็ jump boost โอ้ยไอ้นี่ก็เปิดได้ระเบิดจังเลยเนี่ยก่อโซ่ไม่เอาโอ้ยแต่ละอย่าง
โอ้ยสลามมันห้าวอ่ะที
อันนี้หมวกนี่ได้อะไรวะ พอๆเลยทุกคนแต่ว่าเอาดีกว่าเป็น enchant ดีกว่ากูมองผ่านแต่กูว่าน่าจะดีกว่าแต่ผมมองผ่านก็มันเลข3มันเยอะกว่าอันนี้ baby โอ้ย Doritos โอ้ อะไรเนี่ยฮะอ๋อ guardian โอ้ระเบิดโอ้ย เหลือ20 22แล้ว เหลือเยอะมากเลยอ๋อนี่ไงบอยก่อนที่อะไรที่บอยบอกถ้าเราใส่แล้ว แต่มันได้กอดแดงนะบอยอ๋อ อันนี้ <coughs> มันเหมือนที่ตักอะบอยดูดิมันเหมือนเขาเรียกว่าที่ตักอะไรนะที่ตักขนมปะวะมันเป็นพวกแต่มันโอ้โหโคตรโคตรเร็วอะ netherite ผมลองใส่เทียบหมวกนี่ดูดิ มันดีกว่านะแต่มันแตกได้แหละผมค่อยใส่แล้วกันเก็บไว้นี่ก่อน เฮ้ยทำอะไรมึงว่างหรือไงเดี๋ยวไอ้นี่มาเดี๋ยวได้เปิดรวยแล้วเดี๋ยวบ่นใช้เฮ้ย อันนี้เป็นรองเท้าเป็น chicken nugget โอ้โหกูทิ้งไปเลย อ่ะอันนี้แรกเอ้ยมัน
อยากกินตีน
unbreakable วะ ไม่ unbreakable อ่ะไม่เอาแล้วกันแต่ก่อนเท่าไหร่โคตรดีอะบอยแต่มันแตกได้แหละโอ้ยอ่ะ
ไก่
โอ้ยมันไม่ตายทุกคน
มันดีเลยแต่มันแจกได้มันก็เท่านั้นปะวะ
เนี่ยมันไม่ตายอ่ะผมไม่น่าฆ่าบอยอันนี้ของใครอ่ะกินไม่ได้น่าจะของบอยหรือของกูวะไม่รู้เก็บมาแล้วกันของใครไม่รู้น่าจะของบอย
เนี่ยมึงก็เก็บมั่วนะแล้วมึงก็เอาไปทีมของตัวเองทวงจังเลย
ก็กูจำไม่ได้ว่าของใครกูไม่รู้ของกูเปิดได้แล้วทิ้งไว้หรือเปล่า
ไม่ต้องพูดมึงเนี่ยมึงก็เอาหยิบไปของตัวเอง
อันนี้เป็นโบเหมือนกันธนูมันไม่มีอะไรแล้วบอยมึงเปิดได้ธนูยังไอ้
หมด
กล่องโดยตัวอ่ะ
แล้วไม่ได้
อ๋อไม่ได้โอเคถ้าผมจะให้ผิดนะไอ้พวกนี้ต้องกินตอนหิวโอเคเดี๋ยวค่อยปรับเฮ้ย
แล้วจะกูไม่ให้กินอ่ะ
ได้ nugget chicken โอ้ได้เล่มาโอ้โหคลิปนี้ยาวเดี๋ยวผมไว้ craft แล้วกันเดี๋ยวผมค่อยไป craft ตอนเปิดเสร็จเนาะเดี๋ยวมันบอกกูใช้มาเผื่อใครอยากรู้ก็รอก่อนนะลองเปิดเสร็จก่อนเดี๋ยวผม craft ไปดูลืมไปกูมีแร่นี่หว่าถ้ากรอบกูแตกกูก็แร่นี่มา craft ใหม่นี่หว่าแล้วไม่บอกกูไอ้บอยกูก็ลืมฮะลืมมึงนึกออกแล้วไม่บอกกูนี่พูดชันได้อยู่ฮะฮัลโหล
กูก็ทำชีวิต
อันนี้
กูต้องใช้ชีวิตของกูเปล่า
0 ชิ้นอ่ะ0 ชิ้นแล้วกูจะไปหามาจากไหน0 ชิ้นเนี่ยอันนี้ potion ก็อ่ะได้อยู่นะอ่ะแลกมาแล้วกัน สมเอ้ยไม่ใช่สมควรดีแล้วที่กูเก็บเพชรมาโอ้ยทำไมคลิปนี้เรียกกูพันบ่อยจังวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้กล่อง มาอันนี้เป็นที่บอยไอ้บอยกดไอ้ที่มึงได้มาโหดไหมอะใส่
ไม่เคยใส่ครับ
ถามว่ามัน <laughs>
ไม่มีใครถามนะไม่มีใครถามนะทีนะ
มันโหดกว่านะแต่ว่าหัวเขาอยู่ไหนวะเอ๊ะแล้วหมวกมันอยู่ไหนวะ ช่างมันผมมีหมวกนี่อยู่ใน netherite โอเคจะหมดแล้วใจเย็นโอ้ยแต่พอเราถอดก่อยนั่นโห speed เราหายว่าตีเร็วอ่ะมันไม่ตายพวกบอสเนี่ยมา6 กับ 8แล้วทำอะไรอ่ะครับของเหรอ
อืม
ครับเสร็จเร็วแท้มาอันนี้เฟรนช์ฟรายเห็นแล้วอยากกินเลยแต่ว่ากินไม่ได้เพราะเอ้ยไม่ใช่กินไม่ได้มันครับของไม่ได้โอ้ยคลิปนี้กูเมาเยอะจังวะเนี่ย มา5 กล่องสุดท้ายแล้วบอยใจเย็นนะไม่แน่5 กล่องสุดท้ายเนี่ยกว่าจะชนะมันก็ได้ของดี มา
อืม
ว้าย มากล่องสุดท้ายบอยกล่องนี้ก็ว่าต้องเปิดเลยอ่ะต้องอัญเชิญแบบสวยๆงามๆโอเควางนี้ไปข้างล่างแล้วก็ lucky block อ่ะเปิดเลย
ได้ระเบิดหายเลย
เฮ้ยดอกไม้ ดอกไม้ที่ทำให้เขาให้ครบรอบของเรา ฮะ
ปุ้ม
บุกอะไรล่ะโอเคแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรา craft ของเลย chicken nugget กับแฮมเบอร์เกอร์ เรามีเสื้อก่อนแล้วเราขาดกางเกงอ่ะก็ต้อง craft กางเกงเบอร์เกอร์ไม่ unbreakable โอ้โหอ่ะบอยเดี๋ยวลองตีหน่อยอ่ะลองตีหน่อยหนึ่งทีนะ อ่ะแล้วลองตีอีกรอบดิ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วรองเท้าเบอร์เกอร์ ผมไม่น่าใส่กรอบพวกเนี้ยคือมันแตกเร็วมากเลยหรือว่า chicken nugget ดีกว่าวะอ่ะลองเทียบโอ้โห
ไอทีเร็วๆดิทีเร็วๆที
ใจเยล
ไอทีเร็วๆ
อ่ะใช่แล้วก็โอ้โหเฉย
ยังหมดจะเลิกของเนี่ยคนดูเขารอแล้วเนี่ย
แต่เสื้อเกราะเบอร์เกอร์
ไอที
ผมเอาเสื้อเกราะเบอร์เกอร์ดีกว่าครบเซตแล้ว
โง่ว่าง
มาทุกคนพร้อมแล้วแต่ซึ่งทุกคนอาจจะบอกว่าทำไมพี่ไม่ใส่ก่อยพวกนี้ล่ะคืออย่างที่ผมบอกก่อนนี่มันแตกง่ายน่าจะใส่แฮมเบอร์เกอร์อัปเดตใหม่แต่ของแบบไม่ค่อยดีเลยหรือว่าเราเอา lucky block มาโหดแบบอันนึงกาดแล้วอันนึงโหดวะกูว่าน่าใช่มาบอยจะ buff hunger ได้ไหมฮะ
เอาดิมึงจะเก่งคนเดียวเลยไงไอ้ขี้โกง
โอเค hunger 10 วิ255โอเคอ่ะเดี๋ยวผมลองกินเค้กดิกินแล้วมีอะไรโอ้โหไม่มีอะไรเลยอ่ะกินแล้ว เอาแล้วมันก็เอานี่กินไม่ได้อ่ะอันนี้ก็กินไม่ได้อันนี้ก็กินไม่ได้ แล้วพริกล่ะพริกก็กินไม่ได้โอ้โหอะไรกินได้บ้างเนี่ย
ของกินมึงน้อยจังวะ
ไม่เถียงกูมีแค่นี้แหละแป๊บนึงกูขอกินใหม่ก่อน อ่ะพอไปแล้วเนาะ potion ผมน่าจะกินอันนี้ก่อนนะครับส่วนขวดนี้ไปกินกับบอยโอเคมาพอมาลุยเลยบอยอยู่ข้างหน้าเรามาไหนว้ายโอ้โหแมลงบินได้ไอ้อันนี้แมลงตัวเดียวเนี่ยซึ่งแมลงเนี่ยผมลืมพูดแล้วว่ามันมีหลากหลายชนิดโอ้โหแมลง
ไอ้นี่ โอ้ย
แมลงบินแล้วแบบมึงเข้าใจว่าแบบเวลาเราตีแมงวันอ่ะมันชอบบินแบบอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วมันลอยมันผมปรับเช้าก่อนโอ้ยรู้สึกมืดๆอ่ะเช้าแล้วเอ้าก็ที่เดิมนี่ว่ะโอ้ยมันบินอ่ะบอยแมลงเนี่ยมันตีไม่โดนเนี่ยต้องเอาไม้
ก็มึงไปมันเองอ่ะ
ช็อตยุงกับบอยไม้ช็อตยุงอยู่ไหนมีไม้ช็อตยุงไหม
ไม้ช็อตหน้ามีแต่ไม้ช็อตหน้า
โอ้โหไอ้แต่ที่แน่ผมเราไงเราเช้าบอยเพราะเกาะเราเป็นอมตะเอ้ยเกาะเราไม่แตกยากเลยทุกคนและอย่างคือเห็นไหมตีแล้วก็ลดอ่ะตีรัวไปจนกว่ามันจะตายแหละ อ๋อไอ้บอยมันจะพูดตีผมว่าทำไมมันขุดดินมาจากไหน มาแล้ว นี่แหละมันต้องมีใครประสบปัญหาบ้างที่แบบแมลงมันจิ้วจิ้วจิ้วคุณพยายามตบมันจะตบไม่โดน
เร็วดิที
อ่ะ ตายนี่คือตีแล้วมันลอยอ่ะ มันแบบกำลังบินหนีเราบอลเข้าใจไหมเปรียบเทียบ
ไอ้มือตีโดนดีที มัวแต่พูด กำลังใช้สมาธิอยู่
โอ้ย โอ้โห โอ้ยมันตีไม่โดน อ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้
โอ้ยเรือมันไม่ล้นเลยที
ย ไอ้ไอ้ โอ้ย จะตายแล้วอีกดอกเดียว อีกดอกเดียว เรียบร้อยครับเอายังไม่ตายเรียบร้อยโอเคมาเดี๋ยวผมเปิดบาเรียเลยโอเคทุกคนกินยัง
กูจะใส่ทุกอย่างกับมึงไงที
เร็วๆ
เอาละ
พอแล้วก็ลุยเลยครับ อ้าว ฮะเอาก็ไม่ตายอยู่ดีหรือเปล่า โอ้ แล้วก่อมึงแตก
ถอดเกาะปะล่ะ
ถอดก็ได้โอ้โห ถอดแล้วพอแล้วก็ลุยเลยครับ โอ้โหไหน
มึง ลองกินชิคเก้นนักเก็ตดิอร่อยนะ
โอ้ยแรก อันนี้เหรอ
อร่อยนะ
chicken nugget อ๋อไอ้ที่กูได้จะกดแดงก่อนที่กูกินที่กูชนะมึงนี่หว่าอ๋อ แล้ว
ได้คืนบ้างเป็นไงล่ะมึง
มันมีเวลาจับอยู่นี่หว่าอ๋อมันกินแล้วกี่วินะ
12 วิ
14 วิ12วิเอ้ย14วิพูดผิดโอ้โห โอเคทุกคนก็คือเอาแค่ผมแพ้ผมปล่อยเพราะผมไม่ได้ chicken nugget อันนี้โอ้ยโอเคนะครับไปว่าทุกคนสำหรับ Lucky Block Dorito อัปเดตใหม่วันนี้เป็นไงบอยสนุกอยู่ไหม Lucky Block อัปเดตใหม่
ไม่สนุกไม่สนุกเบื่อลักกี้บล็อกแล้วอยากไปเล่นอย่างอื่น
อ้าวไอ้เหี้ยโอ๊ยนะครับส่วนศึกบอลแล้วก็แพ้ไอ้ชนะไปเนาะส่วนศึกบอลแล้วก็แพ้ไปเพราะไป chicken nugget อันเดียว
ใส่คลิปนี้เหรอชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องมาอยู่ใจเกชั่นไว้เจอกันคลิปหน้าบาย